ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ สวัสดีค่ะลูกเชียร์ มองไม่เห็นแต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้มันดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ สวัสดีลูกเจี๊ยบจ้ะลูก ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลายแทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่งตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่ ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม รักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ตอนนี้นะคะลมเย็นมากนะคะครูอยู่ที่นะคะสังคมนะคะที่เราเห็นนี่คือแม่น้ำโขงนะคะโอ้โหสวัสดีลูกน้ำผึ้งค่ะ แม่น้ำโขงนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราคือประเทศลาวนะคะเพื่อนบ้านของเราเองนะคุณพลฟ้าของครูนะอยู่ฝั่งนี้นะคะอยู่ฝั่งลาวนี่แหละนะคะ สิ่ง ที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจ เติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก แสงดารา ฉันรัก จักรวาล โอเค นะคะขอบคุณมากๆนะคะเสียงนั้นนะคะมาจากบ้านงานบวชนะคะ <laughs> มาจากบ้านงานบวชนะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาดูครูมาตอนเช้านะคะวันนี้นะคะสถานที่ดีๆบรรยากาศดีๆอากาศดีๆแบบนี้นะครูก็คิดถึงนะลูกศิษย์ของครูทั้งหลายที่หน้าเพจนะคะวันนี้ค่ะครูได้ทำนะโปรแกรมพิเศษนี้ค่ะปลุกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่90วันนะกับครูเอญ่านะคะเดย์ที่62แล้วนะการให้พลังตัวเองโดยที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะเป็นครูบาอาจารย์ที่ครูเคารพนับถือเลยเป็นคนที่สอนบทเรียนนี้ได้สุดยอดมากๆนะคะ พลังให้ไม่รู้จักจบนะครูสิตาเป็นคนที่มีพลังเยอะมากนะคุณเชื่อไหมว่าอดีตเองก็เป็นผู้หญิงที่ติดลบ10 ล้านมีเงินติดตัวเพียง20 บาทค่ะแต่ตัวเองมารวยมารอดด้วยการใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดจึงออกมาส่งต่อให้กับเรานะครูแทบจะไม่เห็นผู้หญิงคนไหนหรือคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนค่ะที่เขาจะออกมาบอกเราว่านี่คือทางลัดนะกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกทุกคนคนที่สำเร็จระดับโลกรู้หมดค่ะแต่ที่ไม่รู้คือพวกเราเท่านั้นเอง วันนี้หากเราเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตหนูเชื่อนะคะว่าสิ่งที่ครูสิตาสอนคือความจริงสิ่งที่ครูสิตาสอนคือการลงมือทำและตื่นรู้และครูสิตาประสบความสำเร็จในชีวิตจริงออกมาส่งต่อให้กับเราครูเอญ่าเองค่ะไม่ได้เป็นคนที่รู้กฎนี้มาตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่มารู้จักครูสิตาเช่นเดียวกันครูเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะได้แบบก้าวกระโดดด้วยการเรียนนะคะจากคำสอนของครูสิตาทั้งนั้น วันนี้เดย์ที่62ค่ะการให้พลังไม่รู้จักจบจากสิ้นพลังนี้มันมาจากไหนคะ มาจากครูสิตาเช่นเดียวกันครูสิตาเป็นครูที่ทำคอร์สแคมป์สัมมนาเยอะมากค่ะจริงๆแล้วครูอยู่เฉยๆครูเสียงชัดสัญญาณชัดนะลูกครูสิตาอยู่เฉยๆครูสิตาก็มีกินมีใช้โอ้โหสุขสบายทั้งชาติแล้วนะทำไมต้องมาทำแคมป์เมื่อวานครูได้บอกแล้วค่ะการเข้าสู่สนามแม่เหล็กการนำพาสู่สนามแม่เหล็กมันเป็นพลังมหาศาลเป็นพลังกลุ่มที่เรามีอุดมการณ์เดียวกันและต้องการเป้าหมายเดียวกันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองและให้มีความสุขประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆครูสิตาเป็นคนที่ทำแคมป์ทุกเดือนค่ะเพื่อให้ลูกศิษย์ของตัวเองได้ไปเปลี่ยนชีวิตค่ะได้ไปถ่ายพลังงานที่เสียๆค่ะออกให้หมดแล้วเติมพลังงานที่ดีๆเข้าไปค่ะให้กับตัวเองและพลังงานนี้นะคะจะเก็บรักษาไว้ค่ะโอ้โหบอกเลยว่าในทุกๆเดือนครูเอญ่าเองก็เป็นคนเสพแคมป์ครูสิตาซึ่งตอนนี้ครูสิตาไม่ได้ทำแคมป์แล้วนะแต่พลังนั้นทำไมยังอยู่เพราะครูยัง train ตัวเองในหน้าเพจและเอาคำสอนของครูสิตาในแคมป์ทั้งหมดมาให้กับตัวเองวันนี้ใครหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยพลังเนี่ยทำไมครูเอญ่าพลังเยอะครูสิตาพลังเยอะเอามาจากไหนเพราะการนำพาสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะนำพาคำสอนที่ยอดเยี่ยมค่ะมาเติมให้กับตัวเองและทำสิ่งที่มันสร้างสรรค์จรรโลงใจค่ะที่เป็นพลังงานด้านดีให้กับตัวเราหลายคนมีพลังงานในด้านลบๆคิดเครียดค่ะมองเห็นอดีตนะที่มันทั้งที่มันจบลงไปแล้วค่ะแต่นำพามันมาปัจจุบันมองหาอนาคตของตัวเองไม่เห็นก็เกิดความกดดันหนูรู้ไหมว่าการที่เรามองโลกในแง่ร้ายการมองโลกที่มันไม่สวยงาม มันทำให้เราเป็นทุกข์ มันทำให้เราลดพลังในตัวของเราลงไป ลดพลังของเราแบบมหาศาลบางคนนอยทำอะไรไม่ได้บางคนนอนเป็นผักเป็นปลาค่ะไม่ลุกขึ้นจะมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองเลยแต่สิ่งที่ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการที่เรียนรู้จากครูสิตาสิ่งแรกที่จะดึงพลังให้กับคุณได้มากที่สุดครูบอกเลยว่าคุณจะต้องเคลียร์ปรับจิตปรับใจด้วยการเรียนรู้ค่ะ คลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาก่อนเมื่อเราเรียนคลิปมหากาพย์21 วันค่ะเราจะถ่ายพลังงานด้านเสียๆค่ะน้ำเสียๆออกไปให้หมดแล้วเราจะเติมด้านดีๆให้กับตัวเองใส่พลังคำพูดดีๆที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเองใส่พลังงานค่ะที่เป็นปัจจุบวกให้กับตัวเองถ้าใครไม่เข้าใจในคลิปนี้นะให้หนูกลับไปดูคลิปนิวรอนค่ะเคยออกช่อง3มาก่อนค่ะมันจะเป็นประจุในด้านบวกค่ะที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายค่ะและปล่อยเป็นคลื่นออกมาเป็นกระแสไฟฟ้าพิสูจน์ได้ครูสิตาเป็นคนที่นำบทเรียนนี้มาให้กับครูค่ะครูนะคะบางทีเวลาเราป่วยเราเป็นไข้เราก็นอนอยู่อย่างนั้นไม่อยากลุกไปทำอะไรแต่พอครูมารู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอครูมารู้จักคำสอนครูสิตาครูไม่เคยป่วยเลย เพราะครูบอกกับตัวเองค่ะโอ้ยกูมีพลังพระเจ้าในตัวเองทำไมเราต้องป่วยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาแบบเสียเวลามานอนอยู่ตรงนั้นทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ในวันนี้ค่ะครูได้รับพลังงานนั้นที่ครูสิตาถ่ายทอดให้กับเราทุกคำพูดทุกสิ่งทุกอย่าง ครูเอามันมาบอกต่อกับเราแค่การทิ้งของที่มันไม่ดีทิ้งอดีตที่มันลบๆทิ้งคำพูดของคนอื่นที่มันมาทำให้เราบั่นทอนจิตใจทิ้งมันไปค่ะแล้วเติมพลังงานใหม่พลังงานใหม่มันไม่มีวันหมดนะคะเราเติมให้กับตัวเองได้ในทุกๆวินาทีครูต้องบอกแบบนั้นฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนเก่งฉันยอดเยี่ยมฉันทำอะไรก็สำเร็จฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมวันนี้ถ้าหนูได้ดูครูเอญ่านะคะหรือลูกศิษย์ของครูเอญ่า เขาเริ่มมีพลังงานนะที่โคตรดีเขาได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนได้พาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กได้เติมพลังงานในด้านดีๆเขารู้สึกนะเวลาที่เขาไลฟ์สดเขามีพลังงานมากขึ้นเขาตื่นเต้นกับการที่จะออกมาไลฟ์เขาตื่นเต้นที่จะออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆคุณเห็นไหมเมื่อเราเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองเนี่ยชีวิตของเรามันจะยิ้มได้กับทุกเรื่องอะไรที่เข้ามามันแค่ขี้เล็บว่ะอะไรที่เป็นเรื่องลบๆเข้ามาโอ้ยช่างแม่งเราต้องรู้จักคำนี้ไม่ใช่เราเก็บมาใส่ใจทุกอย่างมีคนมาทักว่าหนูเป็นบ้าค่ะครูแล้วหนูก็เก็บมาใส่ใจครูถามว่าคำเหล่านั้นมาทำให้หนูไปต่อได้ไหม หนูถ้าหนูเอาเก็บมาคิดไปต่อไม่ได้ค่ะตกโฟลค่ะ ลูกศิษย์ของครูสิตาหลายคนเหมือนกันค่ะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีทุกอย่างในชีวิตที่ครูสิตาปั้นจากไม่มีหาอะไรเลยแต่ในวันหนึ่งค่ะที่เขาขึ้นสู่ที่สูงแต่เขาไปรับคนนั้นคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าเหนือแล้วคิดว่าตัวเองสำเร็จแล้วไปรับคำพูดลบๆไปรับพลังงานลบๆไปคิดในสิ่งที่มันลบไม่ดีตกโฟลค่ะสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยครูเอญ่านะคะเรามีทุกอย่างแล้วในชีวิตนะคะเราอิ่มฟูแล้ววงล้อของเรามันขับเคลื่อนได้อย่างยอดเยี่ยมเราเติมพลังงานเราเติมคำพูดดีๆเราเติมสิ่งดีๆเราพาตัวเองไปในสถานที่ที่มันดีๆครูเชื่อว่า มันจะเป็นเรื่องดีกับเราจนวันหนึ่งที่เราจากโลกนี้ไปเราก็ยังรู้สึกมีความสุข เมื่อเรารู้ทางลัดนี้แล้วทำไมเราต้องไปรับสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาบั่นทอนเรา พลังงานที่มันให้ก็คือตัวเราค่ะให้ได้ด้วยตัวเราเราอย่าบอกว่าเอ้ยพลังงานหนูอยู่กับคนนี้อยู่กับสามีอยู่กับลูกนั่นคือเป้าหมายแห่งความรักของคุณค่ะ เป้าหมายของคุณก็จะผูกไว้กับคนที่คุณรัก ทำให้หนูอยากทำอะไรทุกอย่างให้มันสำเร็จแต่ความสำเร็จของคนแม่งก็ไม่เท่ากันอีกระยะเวลาแม่งก็ไม่เท่ากันอีกจริงป่ะแต่บางคนค่ะเมื่อรู้ทางลัดล้อเล่นอีก ทำบ้างไม่ทำบ้างอ่อยอีเลื่อยเฉยแฉะบ้างค่ะไม่รีบเร่งสปีดความสำเร็จถ้าวันนี้คุณประสบความสำเร็จที่รวดเร็วพรุ่งนี้คุณจะทำแม่งอะไรก็ได้เนรมิตอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จ จริงไหมครูบอกเลยว่าที่ผ่านมานะการที่ครูไปแคมป์เนี่ยครูได้พลังงานมากมายมหาศาลกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของครูครูมีผลลัพธ์ใหม่ตลอดครูไม่เคยเล่าเรื่องผลลัพธ์เดิมๆของครูเลยครูพาพวกหนูไปไลฟ์นอกสถานที่ตลอดเพราะครูสิตาบอกว่าการที่เราพาตัวเองไปในสถานที่ที่ดีๆจิตใจจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกของเราเขาได้พักผ่อนเขาก็จะเติมพลังนี้ให้กับเราแล้วก็มาถ่ายทอดให้คนอื่นได้ คนที่ไม่เคยไปแคมป์ไปคอร์สครูบอกเลยว่าหนูพลาดมากเพราะครูสิตาโอ้โหเหนือมนุษย์ค่ะ ไม่ใช่คนธรรมดาที่จะมาแบ่งพลังถ่ายเทพลังด้านดีให้กับเราได้ เหนือมนุษย์มากคนธรรมดาทำไม่ได้แบบครูค่ะ วันนี้หนูทำงานมากี่ปีแล้วหนูใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นมากี่ปีแล้วหนูมีอะไรดีขึ้นบ้างหนูมีเงินเก็บพอมากพอที่เวลาที่หนูจากไปแล้วคนรักหนูอยู่สุขสบายไหม รู้ทางลัดแล้วอย่าล้อเล่นรู้ทางลัดแล้วจงเหยียบเร่งสปีดตัวเองให้รีบสำเร็จ
ข้าวปลาเบื่อ
รู้ทางลัดแล้วอย่าอีเลื่อยเฉยแฉะ
เพื่อผัด เปรี้ยวมันผัก
ทำทุกวินาทีให้มันมีค่าคำพูดดีๆคิดได้ไหมคะในทุกๆวินาทีชื่นชมตัวเองได้ไหมคะจากด่าตัวเองเติมพลังงานด้านดีให้ตัวเองได้ไหมคะกินน้ำที่มันทำให้ตัวเองมีความสุขได้ไหมคะ เฮ้ยวันนี้ฉันอยากกินชาเขียวคุณกินได้ไหมคะหรือต้องอดคะ เฮ้ยไม่กินดีกว่าเก็บเงินไว้ไปกินข้าวกับลูกเก็บเงินไว้ไปทำนู่นนี่นั่นเหรอคะ เล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองได้หรือยังซื้อของขวัญให้กับตัวเองครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คำพูดดีๆชื่นชมตัวเองล่าสุดเมื่อไหร่เสื้อผ้าสวยๆที่อยากได้ซื้อเมื่อไหร่ พาตัวเองไปเที่ยวแบบเนี้ยเมื่อไหร่ ฟังครูสิตาค่ะสม่ำเสมอไหม พัฒนาเรียนรู้พาตัวเองเข้าสู่บทเรียนที่เปลี่ยนแปลงชีวิต สม่ำเสมอไหม นั่นคือพลังงานทั้งหมดนะคะนั่นคือขุมพลังงานทั้งหมดค่ะยิ่งคุณเจอครูสิตาบ่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะหน้าเพจหน้าไลฟ์สดมันเป็นพลังงานด้านดีทั้งนั้นค่ะ มันทำให้เราตื่นรู้ที่แตกต่างกันแต่ละคอร์สแต่ละคลิปแต่ละไลฟ์มันก็ตื่นรู้แตกต่างกัน สวัสดีลูกนะคะครูอ่านชื่อไม่ออกนะคะว่าชื่ออะไรนะแต่สิ่งที่ครูจะถ่ายทอดให้เราในวันนี้ค่ะมันโคตรง่ายเลยกับการที่ให้พลังตัวเองไม่รู้จักจบจากสิ้นกับการที่พูดสิ่งดีๆนำพาตัวเองไปในสถานที่ที่มันดีๆที่มันพักผ่อนที่มันมีความสุขวันนี้เราเริ่มเถอะค่ะลูกทุกอย่างที่ครูสอนคือฟรีเราไม่ได้เสียตังค์สักกระบาทเดียวแค่คุณเชื่อค่ะว่าสิ่งที่ครูสิตาสอนสิ่งที่ครูได้มาเรียนรู้กับครูเอญ่าเนี่ยมันเป็นความจริง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูอดีตทิ้งมันไปค่ะอนาคตคุณผูกเป้าหมายที่มันชัดเจนค่ะเพื่อพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดนั่นคือสิ่งที่หนูควรจะทำเลิกพูดพร่ำเพ้อหนูไม่มีทุนหนูไม่มีเงินหนูไม่มีความสุขเลิกหนูเป็นหนี้เลิกนั่นมันเป็นเงื่อนไขนั่นมันเป็นข้ออ้างนั่นมันเป็นเหตุผลสละตะค่ะที่ทำให้คุณไม่อยากประสบความสำเร็จวันนี้คุณแค่วางสิ่งเหล่านั้นไว้ค่ะแล้วลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่มันดีลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะชื่นชมตัวเองบ่อยๆมันก็เติมพลังให้กับตัวเองทำให้คุณสามารถอยากทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปดูคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะว่าตื่นเช้ามาเขาทำอะไรบ้างนั่นคือเติมพลังให้กับตัวเองอย่าไปรับลบตื่นเช้ามาดูข่าวลบๆแล้วคุณจะเอาพลังที่ไหนคะไปดำเนินชีวิตของคุณในวันนี้ให้มีความสุข มันไม่ใช่ คลิปนี้มาสั้นๆนะคะแต่ มีพลังมากเหลือเกินหากคุณทำได้แบบครูในทุกๆวินาทีใส่คำพูดดีๆให้กับตัวเองไม่จำเป็นต้องตะโกนค่ะแต่พูดด้วยหัวใจพูดด้วยความรู้สึกที่โคตรภูมิใจ ให้กับตัวเองแค่นั้น ครูอยากพาพวกเรามารับบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้ ครูเองก็พาตัวเอง มาพบกับความสุขมาจูนพลังกับธรรมชาติเติมพลังดีๆให้กับตัวเองค่ะพาลูกศิษย์ของครูค่ะได้มาพักผ่อนได้มาเที่ยวแบบนี้นะคะใครที่อยากมีชีวิตแบบนี้หนูแค่เลือกที่จะเชื่อเลือกที่จะเปลี่ยนค่ะเลือกที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่มันดีๆให้กับตัวเองค่ะ ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆส่งต่อคำสอนดีๆที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะคะให้กับเพื่อนๆของเรานะคะได้เอาไปปฏิบัติมันเป็นแนวทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ไม่ต้องลงทุนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยความเชื่อนะคะอยากสำเร็จมากแค่ไหนความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับระดับความเชื่อของพวกคุณค่ะวันนี้ไปแล้ว